ประธานซึ่งเลขาธิการสภาพัฒน์นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องของ เศรษฐกิจ เขาก็พยายามที่จะช่วยกันแต่ซึ่งเครื่องยนต์เองก็ไม่ได้เดินหน้าเต็มที่ นะครับ ที่ผ่านมาตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยดี มาอย่างยาวนานและต่อเนื่องสะท้อนถึงปัญหาหลาย ๆ เรื่อง เช่นปัญหาเศรษฐกิจโลกโตช้ากำลังซื้ออ่อนตัว โดยเฉพาะที่กลุ่มฐานรากรวมถึงทั้ง climate change และปัญหาเชิงโครงสร้าง เช่นสังคมสูงวัย ความสามารถในการแข่งขันหนี้ครัวเรือน NPL นะครับปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยต้องการ การแก้ไขโดยการปรับโครงสร้างและรากฐานของเศรษฐกิจ
วันนี้ผมก็ได้ เตรียมประเด็นเพื่อจะมาขอหารือถึงประเด็นปัญหาในลักษณะ แยกเป็นข้อๆนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วเราจะแก้ไขอะไรบ้างนะครับถัวเฉลี่ยนะครับ ถ้าหยิบขึ้นมาก็โตประมาณ 4.5 5 ปีถัดมาเหลือ 3.5 ปีสุดท้ายที่สิ้น 2566 เนี่ยเหลือ 0.4 เผอิญใน 5 ปีโควิดอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็เอาช่วงหลังโควิดแล้วกันนะครับ การเติบโตก็อยู่ที่ 1.9 แล้วก็ของปี